สวัสดีครับมื้อนี้ช่องอีสานพาเที่ยวเฮาพามาเกี่ยวข้าวนะครับ ตามไปบ้างนะครับ ครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ ด้วยรถแทรกเตอร์ยันม่าร์นะครับ เกี่ยวรถเกี่ยวนวดข้าว53แรงนะครับ53แรงม้า วันนี้ก็มีคูโบต้ามาเข้าร่วมประกวดนะครับ30แรงม้า ตอนนี้คูโบต้าได้แซงหน้าไปแล้วครับ ยันม่าร์ก็ยังเร่งมือต่อไปเรื่อยๆ เพื่อความสำเร็จเป้าหมายก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ต้นกล้วย ไปดูเลยครับว่า ยันม่าร์หรือคูโบต้าจะชนะนะครับ ตอนนี้คูโบต้าแซงหน้าไปนิดๆ ตามไปดูเลยครับ ความว่องไวของยันม่าร์ของเรา ส่งเข้าประกวดนะครับ แรงนะครับ ยันม่าร์ของเรายังเร่งมือต่อไปเรื่อยคูโบต้าก็ไม่เคยยอมแพ้ เดี๋ยวไปดูคูโบต้ากันนะครับ <laughs> คูโบต้าก็ยังต่อสู้ไปเรื่อยๆ เพื่อความชัยชนะครับ ถึงข้าวจะล้มก็ยังเกี่ยวได้นะครับ ปีนี้รถเกี่ยวยี่ห้ออื่นไม่สามารถลงได้นะครับ ต้องใช้ความว่องไว เพราะว่ายังเป็นข้าวอยู่นะครับ ต้องเกี่ยวเอานะครับ ข้าวล้มนะครับ รถเกี่ยวยี่ห้ออื่นไม่สามารถลงได้ อันนี้รวมสินไทยของเราส่งเข้าประกวดครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่าช่องของเราจะพาไปดูอะไรอีกนะครับ ครับขอบคุณครับ